สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะชมไปด้วยกันนะครับผมวิธีทำ คลิปช็อต เอาคลิปช็อตก่อนทุกคนทำให้เป็นก่อนแล้วเราค่อย ไปทำ คลิปยาวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแล้วก็ ข้ามไปก็ได้นะครับผมผมก็อยากจะแนะนำให้กับทีมงาน YouTube ของพวกเราบาง คนก็ยังไม่ ไม่เป็นเลยคลิปช็อตเนาะนะครับผม ให้มาชมด้วยกันนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปในคลิปช็อตเราต้องไปที่ช่อง YouTube ไปที่ช่อง YouTube ทุกคน นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ นะครับผมนี่เครื่องหมายบวก กดไปที่เครื่องหมายบวก ทีนี้เราก็มาเลือกว่าทำไมถึงเป็นคลิปช็อต ตรง วี โอ นี้ก็จะเป็นคลิปยาวของ วี โอ แต่เรามาเลือกเอา คลิปช็อตกดไปตรงนี้ ตัวที่สองนับจากตัว วี โอ มาก็จะเป็นตัวที่สอง ทีนี้เราก็จะไปเลือกตรงที่ว่าเพิ่มเติมทุกคน กดไปที่เพิ่มเติมนะโอเค พอเรากดไปที่เพิ่มเติมปุ๊บ มาทุกคน เราไปตรงไหนรู้ไหม เราค่อยไปที่ คลิปไหนก็ได้ที่เราทำมาเราไปเลือกเอาคลิปนี้ คลิปนี้หนึ่งนาทีกับสามสิบสองแต่เดี๋ยวเขาก็จะตัดให้เอง นะทุกคน คลิปนี้หนึ่งนาทีสามสิบสอง วินาที คลิปนี้เขาเป็น พาไปปล่อยปลา เสร็จแล้วเราก็มา เลือก ถัดไป เราจิ้มไปที่ถัดไปทุกคน
มาร้านนี้ขาย เต็มเลย
เราไปที่ถัดไปนะครับ
ไม่ขายดีขนาดนั้น
เสร็จแล้วเราค่อย เดี๋ยวเราก็ไปดับเสียงตรงนี้ก่อน โอเคอพอเราไปที่ถัดไปเสร็จแล้วเราก็จะเห็น เขาขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบ เราจิ้มไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ มันจะเหลืออยู่สิบห้าวิ เห็นไหม มีสิบห้าวิไหมข้างบนอ่ะนี่ข้างบนฝามือ เสร็จแล้ว พอเราเลือก สิบห้าวิ เขาจะบอกว่าเสร็จแล้วกดที่เสร็จแล้ว ตอนนี้เขากำลังโหลดอยู่ เขาโหลดแล้วตอนนี้ไอ้ตัวโหลดเนี่ยมันจะวิ่งอยู่สิบห้าวิ พอเราเลือกโหลดเสร็จแล้วทีนี้เราค่อยไป จิ้มไปที่ไอ้ตัวที่ A นี่นะ เอ เอ เนี่ยจิ้มไป พอจิ้มไปปุ๊บเราค่อยไปเขียน เขาจะมีให้เราเขียนนะนะจิ้มไปตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้มาปล่อยปลา เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ไปกดคำว่าเสร็จแล้ว ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะ เราเลื่อนเลื่อนไปอยู่ตรงไหนก็ได้ตัวเนี้ย อยู่ตรงนี้ ให้มาอยู่ตรงนี้อย่าบังอย่าบังคน นะทุกคน เสร็จแล้วเราค่อยมา ถัดไป อย่าเพิ่งถัดไปก็ได้เราจะใส่เสียงเพลงไหมตรงนี้อ่าใส่เสียงเพลงก็ได้ เสียงเพลงอยู่ด้านบน แล้วเราก็ไปเลือกเพลงเราชอบเพลงอะไรเราก็เลือกเอา เพลงนี้ มันจะมีเสียงเพลงมา แล้วเราก็ส่งไปถ้ามีเสียงเพลงมาเราก็เปิดเมื่อกี้ เนี่ยมันจะมีเสียงเพลง เราส่ง ส่งไปแล้ว ได้แล้วคลิปช็อตนี้ได้แล้ว แล้วก็มาถัดไป ซึ่ง ถัดไป ประมวลผล แล้วก็มาใส่ ตรงนี้เนี่ยเขาจะ เขาว่าเพิ่ม คำบรรยายให้กับ คลิปช็อต เราแตะเข้าไป เราก็พูดบอกว่าวันนี้มาปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ นะ วันนี้เรามาปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ ถูกไหม เสร็จแล้วเราค่อยมาอัปโหลด เราอัปโหลด อัปโหลดเลยทุกคน ตึม พูดนะ คลิปที่ เราอัปโหลดไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ เป็นการเสร็จสิ้น นี่คือเสร็จแล้วนะเราโหลดเสร็จแล้วทุกคนถ้าเราไม่เอาก็จิ้มไปตรงไข่ปลาสามไข่เนี่ยมันจะมีไข่ปลาเล็กๆอ่ะ จิ้มไป บอกว่าเอาหรือไม่เอาแก้ไขหรือจะทำอย่างไรต่อ เราไม่เอาแต่ก็ปล่อยไปแล้วปล่อยมันไปโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปลบออกทีหลังก็ได้ตรงไข่ปลาเขากำลังอัปโหลดอยู่โอเคคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปช็อตนะครับ